ว่าไปยี่สกว่ะ เฮ้ยไม่มีซิดมีซิด สู้ๆครับพี่ไว้สู้ๆครับ อุ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้วเดี๋ยวต้องได้ขึ้นเชื่อฉัน ระวังนะข้างหน้านี่โขทั้งนั้นเลยนะปุ้ยเด้อ งัดเลย มีไหนมีไหนเอ้ยเสียไปเฮ้ย อ่ะจะไปให้ถึงหนึ่งแสนซับให้ได้ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับก็ขอบคุณมากถ้าใครที่ตามมาจาก อี พี หนึ่งมาถึง อี พี สองนี้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกให้ผมรู้หน่อยว่าตามมาจาก อี พี หนึ่งนะช่วยคอมเมนต์ว่านวลจันทร์ขาวจั๊วะนะฮะจัดไปนะก็เดี๋ยวผมจะเอาปลาจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับผมมาทำใน อี พี นี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับจะมีพี่ชายที่จะตามมานะครับผมแต่ว่ามีคนนี้ตามมาก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ้าว พี่ชัดนะฮะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานในช่องนี้นะ ช่อง P.NU Fishing
มา field camp ใช่ไหมวันนี้
วันนี้ field camp ครับผมมาแคมป์กันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตกปลาแบบไปดูช่องผมแล้วกันนะ
นี่ อ่าโอเคครับผม
คราวก่อนมาหน้าดินแล้วแต่วันพรุ่งนี้จะไปตกแบบปิวนะเดี๋ยวสปิวไงติดตามดูนะครับผม
จัดไป โอเคนี่พวกเราก็กำลังก่อไฟนะครับผมโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปลุยกันเลย
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.
โอเคครับผมก็พี่ชัดอยากกินปลาทอดนะเดี๋ยวผมจะจัดปลาทอดให้พี่ชัดกินนะครับผม แต่ว่าเรามีน้ำจิ้มสูตรเด็ด ความเด็ดมันอยู่ตรงนั้นแหละ ก็เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วกันนะครับผม เป็นแว่นในภาษาไทยก็คือเป็นก้อมนะฮะ
โอ้มีคมมาก
เย้ วู้ โอ้โห จับเอา
ใส่เกลือใส่เกลือ
วู้ จัดไป โอเคเรียบร้อยครับผมทุกคน ตอนนี้ก็กรอบแล้วนะฮะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะไปทำน้ำจิ้มทุกคน เย้สวยงาม โอเคครับผมถึงขั้นตอนน้ำจิ้มรสเด็ดก็จะมีหอมแดงนะครับ มีมะขามเปียกนะฮะ แล้วก็สูตรเด็ดของผมก็คือถั่วเน่าแคบนะครับผม ทำแบบนี้เลย ถั่วเน่าแคบ อ่าฮะโอเคใส่แค่นี้พอนะครับเราใส่เยอะเกินมันก็จะไม่ค่อยอร่อย ต่อไปครับผมก็จะเป็นพริกแห้งนะครับผมเจ้าพริกลาบนะครับจะเป็นน้ำจิ้มสูตรเมืองเหนือเรา ใส่พริกลาบไปครับ โอเค อ่ะเพื่อความหอม ผงวิเศษ น้ำตาลนะฮะ น้ำปลานะฮะ สุดท้ายครับข้าวคั่ว คนเลยครับผมเจ้า อ้าวโอเคครับผมให้พี่จัดชิมก่อน
น่ะ
น้ำจิ้มรสเด็ด
ก้อนใหญ่ๆเลย
ระวังก้างนะ
ไม่ต้องกลัวแล้วมันทอดไปแล้ว อ้าว อ้าวโหยน้ำจิ้มเด็ดเว้ย
ยะ
หอมมันมีข้าวคั่ว อันนี้คือคือใส่ข้าวคั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่พี่ ใช่ครับ
โอ้ หอมมาก อืม
ว้าบ ว้าบ กรอบกรอบกรอบ
กรอบมาก
<laughs>
อืมเด็ดข้าวคั่วมะนาวแล้วก็หอม
มะนาวหมี
อืม มันเปรี้ยวๆอ่ะ เปรี้ยวๆคืออะไร
ไอ้ มะขามเปียก
อืม มันมันมีรสเปรี้ยวครับผม เปรี้ยวแล้วก็หอมข้าวคั่วแล้วเด็ดสุดคือ มันมีแบบกลิ่นถั่วนะถั่วเน่าอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
มัน signature signature
มัน มันนัวมากครับเขาเรียกว่านัว
สุดยอด
ดึบๆมากเลยเอ้า ผักก่อน โอ้ยมือใส่ได้เลย โอ้อร่อยมากครับทุกคนอ้าว <laughs> ป้อนป้อน
อ๋อขึ้นแล้วนะครับ แล้วหูก็
ผมยืนได้เหรอพี่
ก็อีกนะครับไอ้นุ ก็ก็หูมันขึ้น เออน่ะหูน่ะเออน่ะเนี่ย
ก็เลยเนาะ
เออ
อ๋อแล้วมันมันอี้ไปได้เนาะแล้วพี่ก็ยุงออกกันเนาะ โอ้ยบักแกหนักเลย มันเปียครับอ่ะอันนั้นเขาเปิดเนี่ยของผมอ่ะ
ไอ้ติดติดโกโปรเลยอ่ะ
โอเคตอนนี้พี่ไว้ นะฮะทีม PAYER มาแล้วนะครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมผมน้องไว้ครับผม
อืม จริงเหรอ
อุ๊ยมาแน่
<laughs> สวัสดีครับประเกต
สวัสดีครับ <laughs> นี่อีป้อยอ่ะ
เสียดายอย่าง
ไม่ได้ปะไม่ได้ปะกันเมินเลยนะ
เสียดายเสียดาย
เสียดายอย่างป่ะ
เสียดายป้อบ่ได้เอากระซองใหญ่ไหมของป้อกระซองน้อย
เฮ้ย
จะมา
โอ้
ได้ไปตามนั้นก็ยังดีเลยดีเลยบ่ได้
อ่า วันนี้มาหน้าดินเนาะ
ครับผมไม่ได้ ครับวันนี้มาหน้าดินเกาะฝากติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ
อ่าใครอยากดูใน PAYER นะไปดูได้ที่ช่อง PAYER นะครับผมวันนี้รับรองบันเทิงแน่ <laughs> เดี๋ยวเช้านี้ผมก็จะทำอาหารนะฮะให้พี่ๆกินนะครับผมก็เป็นง่ายๆนะ เป็นมาม่าผัดนะครับ
สวัสดีครับ ผมทอ <laughs> กำมันยังกับเพนั่นเลย
ผมท้อ
อ๋ออยู่กลางเนี่ย
ผมทอ
อ่าในวันนี้ PAYER จัดหนักเลยนะฮะทุกคนโอ้โหบรรยากาศแบบสุดยอดจริงๆ เย้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมที่แรกผมว่าจะจะหลิวนะแต่ว่าผมไม่หลิวละเดี๋ยวให้ตีหน้าดินกันเต็มที่เลยนะครับผมนี่แหละการตกปลาคือการแบ่งปันนะที่แท้จริง จัดไปลุยสวัสดีครับนะหอม
สวัสดีครับ
อ๋อนะบอม
ครับ
หน้าหอมแล้วอ่ะ
อ่า อ่านี่เราเพราะเขาเป็นคนไทยเราต้องพูดไทยนะนี่บอกบอยพี่บอมด้วยพี่บอมอย่าโหมนักนะ
เออ เออ
ถ้าโหมนักเอาไม่แพ้
ไม่ก็ผม
นะ
ผมผมก็หมกแบบเนี้ยที่
โหมแพ้พอดีแล้ว
ที่ ที่คุณพ่อช่างโหมเนี่ย
เออนั่นน่ะ
ช่างละ
อ๋อ
เริ่มช่างละ
นั่นน่ะ
ที่คุณพ่อช่างโหมเนี่ย
บอกแพ้พอดีแล้วเนี่ย
วันนี้ใช้อาหารไหนครับเนี่ย
เออเนี่ย
เอ บีครับต้อง
ใช้
อุ้ย
เอ บี เท่านั้นที่นี่เอ
อืม
บี เท่านั้นครับ
นี่จัดไป นี่นะฮะ เดี๋ยววันนี้ลองเอาตะขอจินดามณีเนี่ยไปใช้
ครับผม
เบอร์ห้าจินดามณีเบากว่าผิวกว่า
เยอะกว่าปลากินดีกว่าเนี่ย
นี่ เฮ้ยเออ
หลัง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 แล้ว
เออสบาย
เอาอุ้ย โดนอยู่กันไหน
อืมนี่นะครับป๊อกเกอร์เออป๊อกเกตอืม
ไปอยู่ ไปปูนอยู่
นี่นะฮะก็เป็น เบอร์ห้าสองตะขอเนาะ
นะครับผม ครับผม
อ่าคือโฟมหนึ่งตะขอ
ครับแล้วก็เกี่ยวไส้ไก่ครับไส้ไก่หมัก
ไอ้ยะ สแกมัก
เอบี
เอบี
นี่
หลังนะ อืมเอาละอืม หอมก็ที่ใจอยู่จบ
มาทุกคนคือถ่านมันมอดแล้วนะครับเอานี่เลยดีกว่าเพราะว่า
วัดมาได้
พี่ๆหิวกันแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ
ไอ้พ่อตะลับให้มาวัด
อ่า หมูก็แพงไก่ก็แพงนะฮะแต่หอมฟรีนะ
ขนาดเขาบอกว่าปลาพาเยอะไปหน่อยที่มาไปแห้ง
กินอีกแล้ว
แจ๊ค่ะ <laughs> หมูมันจะมาเหลียวแซวแนวอีพี่
มันเป็นเบคอนครับ เป็นเศษนะครับ เยี่ยมหิครับกินเนี่ย
ได้ข่าวว่า PAYER นะเดี๋ยวเราต้องแกล้ง PAYER หน่อยนะครับผม เอาเผ็ดๆ <laughs>
ต่อมาโน่ ต่อนี่เหยได้ ก็แกะแล้วนะ
ปวดปวด
บอกว่าคิดคำสองอย่าง
รับรองอิ่ม สปอนเซอร์มาม่านะครับต้องเข้าแล้วนะครับ
เอามันก็มันก็มากินแต่ละ
อ๋อ
ขอบคุณครับคุณครูขอจิ้นติดนี้ด้วยนะครับ
เอาไปอีกเอาไป เดี๋ยวกินนักๆจะได้โตไวๆ
ห้องน้ำมันไม่มี
โอ้
โอ้
มาเด็กชายไว้
อุ้ย โอ้กระสับมาได้
ไอ้นะ โอ้โหเกินไปเกินไป บักขนาดนั้นพี่โอ้ ไอ้บอมกินเหรอ
ขอจิ้มหมูนะ
ว้าวผมจะลองจิ้มนะครับขออนุญาตนะครับ
เอาหน่อยเดียวนะจิ้มหมู เนาะ
แถมให้หน่อยนะ
เอา ช่วยกินน้ำ
ของพี่เอง
เอาเจ้าไม่ไม่ไม่แต่ว่า
อืม
ก็กินอ่ะ
โอ้สุดยอดครับ อืม ทำไมนั้นได้กินนักอ่ะ
นี่แบงค์ให้บอมเลย มันเป็นอย่างบอม มันมีเน็ตไง โอเคมาบินแล้วบินต่อปีเอา ตอนตอนทอดตอนแม่มันเก็บไว้แล้วไง
เหมาะ หวานเจี๊ยบ ง่อมละสิ รอคอยยังมีความหวังฮะตอนนี้ นี่
กินน้ำมากกว่าเดิม แน่ฮ้อนข้ามแห้งต้องแถมบางบางร้อง
โอ้ห้องแล้ว
อ๋อไปได้พ่อครับ
ตัวอูถ่ายช่องเงินเดียวนั่น
อ่าอู้ขออู้ไทย
อ๋อได้ได้อ่าคือ แบบนี้นะ ทำให้แง้มเลย แง้มจริงๆ
เธอต้องได้ปึ๊ดเชื่อฉัน
นั่นใส่เขียวมั้ง
อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันให้พี่ไว้ได้ปึ๊ดนะฮะ มันต้องได้ปึ๊ดสิ เธอต้องได้ปึ๊ดเชื่อฉัน
นั่นใส่เขียว
ว่าไปยี่ซกอ่ะ เฮ้ยไม่มีซิดมีซิด มาแล้วครับพาเย็ด
แล้วไผ่จะตากอ่ะ พี่จะตากอ่ะ
บ่ใช่บ่ใช่ บ่ต้องปึ๊ดมันพี่บ่ต้องปึ๊ดมันประคองไว้ประคองไว้ ถ้าปึ๊ดนี่หลุดเลยนะ ข้ามมาแล้วข้ามมาไว้เลย สู้ๆครับพี่ไว้สู้ๆครับ
กล้องไปยัง โอ้เข้าโขอ่ะ
อุ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ระวังนะข้างหน้านี่โขทั้งนั้นเลยนะปุ้ยเด้อ
มันต้องว่านะพี่
งัดเลย มีไหนมีไหนเอ้ยเสือไปเฮ้ย
เอามา
อ่ะ ใครอยากเห็นปลาตัวนี้นะครับไปรับชมได้ใน ช่องพายเยอร์นะทุกคนใหญ่มาก
โอ้ยอินดูเลยอะ
ไม่ไม่เพราะรักจึงแบ่งปัน
ขอบคุณครับผม
มันคือการแบ่งปัน บ่ใจก็กลัวว่าพี่เข้าบ้านไปเงี้ยแบบว่าเฮ้ยชัดป่าอยู่ไหนไอ้เงี้ย
พูดถึงเลยคลิปก็ไม่ได้ ลงทุนไปตั้งเป็นพัน ไม่ได้คลิปเลย
The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My Parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากติดตามช่อง PAYER กันด้วยนะครับผม
แม่น
แหมแล้วจะไปลืมเข้าไปดูเนอะว่าเราจะได้แปดงานมากได้
เออเพราะว่า
เออ
PAYER ก็ได้ปัญญาเดี๋ยวเพื่อนมากันนะเออเมื่อก่อนนี่เขาได้แค่ตัวมาอี้มาก่อน
อ่า แล้วรอบนี้เหรอ
เมื่อก่อนนี่เอาแปลงแฮะประเดี๋ยวนี้เอาแกงสนอส้มได้แล้ว
แหม
เอ้ยอ่ะพ่ออ่าขอไอ้ <laughs> อวยอวยพรปีใหม่ให้ เอฟ ซี
เอฟ ซี เนี่ย
ช่องพี่นุ
อ่าช่องช่องผมนะ
อ๋อ ก็ขออวยพรอ่าในช่องของพี่นุนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนก็ขอปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ขอให้มีความสุขกันสุขภาพแข็งแรงเป็นโรคเป็นภัยเป็นไข้เป็นข้ออย่างได้มาใกล้มาไกลขอทุกคนจงมีแต่โชคคิดอันใดให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
โอเคขอบคุณครับผม
My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.